Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เกมชิงอำนาจมีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียว ประยุทธ์หรืออดีตบิ๊กสีกากีที่จ้องฉกเก้าอี้นายกรัฐมนตรี เกมแห่งอำนาจกระดานนี้มีผู้ชนะแค่หนึ่งเดียว คนคนนั้นจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรืออดีตบิ๊กสีกากี ฉากเดือดคงทยอยเปิดตัวให้ได้ชมกันอีกหลายตอน ภาวะการเปลี่ยนถ่ายเลือดของแกนนำพรรคพลังประชารัฐ สายร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา ที่ยกโขยงไปอยู่กับพรรคเศรษฐกิจไทย สะท้อนความบาดหมางอย่างลงลึก ระหว่างแกนนำรัฐบาลที่นอกเหนือจากร้อยเอกธรรมนัสกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ยังคงมีคาพยพที่ยืนเรียงรายอยู่เบื้องหลังร้อยเอกธรรมนัสอีกเป็นแผง คอยดันหลังผู้กองให้ออกหน้าชน มาถึงเวลานี้ตัวละครลับที่เคยซ่อนอยู่ข้างหลัง ค่อยๆเผยโฉมออกมาให้เห็นมากขึ้น หลังเกิดปฏิบัติการขับ 21 สส.พ้นพลังประชารัฐ ถ้านับเฉพาะตัวร้อยเอกธรรมนัสคงไม่หาญกล้าเดินเกมแรงโดยลำพังถึงเพียงนี้ หากไม่มี backup ซึ่งล้วนเป็น big name และมีศัตรูคนเดียวกันคือพลเอกประยุทธ์ที่ถูกมองว่าเป็นตัวขัดขวางทางเดินแห่งอำนาจ ความขัดแย้งระหว่างสองฝ่ายจึงรุนแรง ยืดเยื้อไม่รู้จบแม้ทั้งสองฝ่ายจะมีพี่ใหญ่คนเดียวกัน แต่ก็ไม่สามารถเคลียร์ใจอะไรได้ หนำซ้ำสถานการณ์ดูจะยิ่งเลวร้าย เลยเถิดจนกู่ไม่กลับ เห็นได้จากแผนล้มกระดาน เตรียมพลิกขั้ว เถลิงอำนาจที่ปรากฏขึ้นเมื่อครั้งการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ครั้งที่แล้ว กลุ่มกบฏในพลังประชารัฐ วางหมากคว่ำนายกรัฐมนตรีในสภา ด้วยการเตรียมโหวตสวนฝ่ายผู้ก่อการมองข้ามช็อตถึงขนาดเตรียมฟอร์มรัฐบาลใหม่ด้วยการจับมือกับพรรคฝ่ายค้านบางพรรคเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมๆกับการปรากฏชื่ออดีตนายตำรวจใหญ่ยศพลตำรวจเอกชื่อย่อพอพานที่เชื่อมโยงกับพรรคที่กำลังเป็น Talk of the Town ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์ เรื่องนี้สสหลายคนในสภาต่างรับรู้อย่างดี แต่สุดท้ายแผนแตกจนล้มคว่ำไม่เป็นท่า แรงแค้นที่มีระหว่างกันจึงเข้าขั้นผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ ความแค้นของพลเอกประยุทธ์ที่มีต่อกลุ่มกบฏเข้มข้นมากมายขนาดไหน อีกฝ่ายก็เต็มไปด้วยแรงแค้นที่พร้อมจะประเคนใส่กันในระดับที่รุนแรงขนาดนั้น การขยับขับเคลื่อนของพรรคที่รองรับสสซึ่งถูกขับขณะนี้ก็ยังปรากฏชื่อพลตำรวจเอกพอพานเข้ามาเกี่ยวข้องความใฝ่ฝันถึงการครองอำนาจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ยังคงมีอยู่อย่างแรงกล้าวาดหวังให้เป็นเกียรติเป็นศรีต่อวงตระกูลด้วย connection ที่มีแนบแน่นกับคนแดนไกลขุมข่ายอำนาจกว้างขวางมีการจัดวางคนของตัวเองไว้หลายภาคส่วนมาตั้งแต่ช่วงหลังรัฐประหารพฤษภาคม 2557 การมีบทบาทขึ้นมาของพรรคเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปที่เต็มไปด้วยฝ่ายแค้นคอยจัดแจงจึงเป็นตัวแปรที่สามารถสั่นคลอนอำนาจพลเอกประยุทธ์ในสภาได้ทุกเมื่อนับตั้งแต่นี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ